ธรรมชาตินี่มันจะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็น คนเป็นพืช จะมีการปรับเปลี่ยนตัวเอง ตามเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลา เพื่ออะไรเพื่อความอยู่รอดของเขาเอง มันจึง โลกที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นพื้นฐานนะ เขาเรียกว่ากฎของฤดูกาลนะ มันเป็นจังหวะเรียกจังหวะชีวิต นะ มันเป็นเรื่องสัจธรรมว่าจังหวะชีวิตเนี่ยมันจะมีตาม เหตุตามปัจจัย กฎของฤดูกาลก็เหมือนกัน มันมีฤดูกาลของมัน ฤดู ร้อน จากร้อนแล้วก็มาฤดูฝน จากฝนก็เป็นฤดูหนาว มีระยะเวลา ของมัน ทำไมมันเป็น ถ้าถามชาวบ้านก็ไม่รู้เรื่องหรอก ทำไมมีฤดูหนาวอ่ะ ทำไมมีฤดูร้อนอ่ะ แล้วฤดูฝนมันเกิดจากอะไรอ่ะ ลองถามตัวเองดิเราตอบได้ไหมล่ะ ก็ตอบไม่ได้ คนเกิดมาตั้งชีวิตก็ตอบไม่ได้ ทำไมต้องมีฤดูกาลด้วย ก็เพราะว่า โลกนี่มัน เปลี่ยนแปลงตาม เหตุปัจจัยของมัน มันเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์นะ คิดดูมันเป็นวงโคจรที่มัน เคลื่อนรอบดวงอาทิตย์อยู่ ดวงอาทิตย์ไม่ได้อยู่ตรงกึ่งกลางนะแต่ว่า มันการเคลื่อนที่วงรอบของมันเป็นคล้ายๆกับวงรี พอมันเคลื่อนเข้าไป ใกล้ดวงอาทิตย์หน่อย มันก็จะมีความร้อนเยอะก็เป็นฤดูร้อน ถ้ามันออกมากลางๆหน่อย พอมันผ่านดวงอาทิตย์ไปแล้ว ออกมากลางๆหน่อย ก็จะเป็นฤดูฝน ถ้ามันไกลอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์เหมือนกับไกล ไกลจากกองไฟอ่ะ มันก็เป็นฤดูหนาว เนี่ยถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยโอ้ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ฤดูกาล ขึ้นอยู่กับว่าโลกเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์หรือ ออกห่างจากดวงอาทิตย์ สิ่งนี้มันเป็นธรรมชาติที่เราบางที ก็ไม่เคยรู้เลย ใช่ไหมไม่มีใครพูดให้ฟังก็ไม่เคยรู้เลยเรื่องพวกนี้ เป็นเรื่องเบสิกเป็นเรื่องพื้นฐานนะ นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะต้องมีฤดูกาลอย่างนี้แหละ พอมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บ ถ้าใครไม่ปรับตัว เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น สิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็อยู่ไม่ได้ จะต้องอันตรธานดับสลาย เพราะว่า ความสมดุล มันไม่เกิดขึ้นภายในของตัวเอง อย่างร่างกายของเรา ถ้าไม่ปรับตัวไม่หาเสื้อผ้ามาใส่ไม่มี หมวกไม่มีเสื้อแขนยาว อุณหภูมิของร่างกายก็จะต่ำลงก็เป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอ จามขี้มูกไหล เห็นไหมก็ต้องเขาเรียกว่าความทุกข์กายมันจะเกิดขึ้นทันที จากการ ไม่สมดุลของธรรมชาติ เราก็ต้องมา หาความสมดุลของมันก็หา มาบำบัดความทุกข์ทางกายมันจึงจะสมดุล สมดุลเมื่อไหร่มันก็เป็นปกติ ร่างกายมันก็เป็นปกติ ถ้ามันมีธาตุสี่ดินน้ำไฟลมอยู่ สมดุลกัน มันก็ไม่แสดงอาการอะไรที่ เป็น ความทุกข์บีบคั้น นะให้ไปหาธาตุสี่มาใส่ให้มัน ธาตุสี่มันไม่พอไงมันถึงร่างกายมันจึง หาอุบาย บีบคั้น นะให้ไปหามาเติมมัน น้ำมันจะหมดแล้ว นะน้ำมันก็คือดินไฟน้ำลมนี่แหละ มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วอย่างเงี้ยร่างกายก็บีบ จิตใจ ธรรมชาติของมันมันจะสั่งกัน ไปหามาเติม นะมันจะได้อยู่ต่อไปได้ นะมันก็ไป หา ไฟมาใส่ก็หาอะไรอุ่นๆมาโปะ นะสัญญาณจับสัญญาณของกายให้ดีๆจับสัญญาณของใจให้ดีๆนะ พอกายมันต้องการปุ๊บมันจะ อย่างเช่นน้ำมูกไหลอย่างเงี้ย แสดงว่ามันต้องการความอุ่นแล้ว นะเราก็ลองเอาหมวกมาใส่หัวนี่น้ำมูกก็จะหยุดไหลถ้าหากว่าหัวมันไม่เย็น ที่ไอ ที่จาม ที่หาวต้องการอากาศเข้าไปต้องการ นะ ลมเข้าไปลมไม่พอ นะ ลมมัน อุดมันตันอยู่มันไม่โล่งไม่โปร่ง อึดอัดขัดเคือง ก็ต้องเอาลมเข้าไป น้ำไม่พอก็ นะรู้สึกบีบคั้นปวดเมื่อย นะ น้ำไม่พอ กระหาย มันจะขาดใจ เติมน้ำเข้าไป ดินน้ำไฟลม ดินก็ ถ้ามันหิวมามันก็บีบกระเพาะอาหารบีบ เกิดความหิวใจสั่นตัวสั่น สัญญาณของกายนี่มันจะ กระตุ้นให้เราไปแสวงหา มาบรรเทาทุกข์เนี่ยผ่านออกมาจากกายนี่เป็นเรื่องของความทุกข์ เป็นสัญญาณของกาย ต้องการสนองให้เราสนองอย่างไงอย่างหนึ่ง ตามความจำเป็นพื้นฐาน คือปัจจัยสี่คือดินน้ำไฟลมแค่นั้นเอง เพื่อบำบัดความทุกข์ นะให้มัน เบาบางลงหรือให้มันเป็นปกติของกาย เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลง จึงมีอยู่ตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงภายในตลอดเวลา เพื่อให้ปรับสมดุลเข้ากับการเปลี่ยนแปลงข้างนอก นะข้างนอกก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด มันเป็นเรื่องของมัน นะภายใน ก็เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน นะสภาพของอนิจจังมันจึงเกิดตลอดเวลา เราไม่มีปัญญาเข้าไป รับรู้เข้าไปเห็นความจริงอันเนี้ย เราก็เลยไม่เห็นว่า มันเป็นสิ่งที่ ไม่เที่ยงนะ สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารคือรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นนะไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตใจ สิ่งโลกสิ่งของทั้งโลกเนี่ย ล้วนแต่เป็นสังขารทั้งนั้นสเพสังขารา อนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสเพสังขาราทุกขา สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ ในเมื่อมันไม่เที่ยงสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสถามภิกษุ ในเมื่อมันต้องเปลี่ยนแปลง นะต้องถูกบีบบังคับให้เปลี่ยนแปลงเนี่ย อะไรที่เราบีบเนี่ยลองบีบดูสิ บีบแข้งบีบขาตัวเองก็ได้ นะบีบ ส่วนไหนก็ได้ ถ้าบีบแล้วเป็นยังไง มีความทุกข์หรือมีความสุข ถ้าถูกบีบอะนะมันจะทุกข์ขึ้นมาทันที ไม่ว่าเราจะเป็นร่างกายก็ดี ไม่ว่าจะเป็นจิตใจก็ดี นะถูกบีบบังคับไปหมด แม้แต่ใจของเราเนี่ย ไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่างไม่มีอะไร ยังถูกบีบคั้นเลย อารมณ์ก็มาบีบคั้นทางจิตใจ จิตใจก็เป็นทุกข์ พอแรงบีบคั้นนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นชื่อว่าสังขารแล้วจะสุขแม้แต่น้อยเดียวก็ไม่มี มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นแหละ ถูกบีบคั้น เป็นภาวะที่ถูกบีบคั้นให้เปลี่ยนแปลง เป็นไปตาม กฎของ ความเป็นตามกฎของไตรลักษณ์กฎของธรรมชาติ นะว่าด้วยความไม่เที่ยงว่าด้วยความเปลี่ยนแปลงว่าด้วยความเป็นทุกข์ว่าด้วยความ การบังคับอะไรมันไม่ได้ นะ ฉะนั้นเราต้องปรับตัว ปรับตัวแล้วก็ปรับใจ คำว่าตัวนี้มันมีทั้ง <coughs> กายและใจประกอบกันมีสองสิ่ง ปรับแต่ตัวอย่างเดียวไม่ได้ต้องปรับใจด้วย นะธรรมชาติมันมีสองสิ่ง สิ่งมีชีวิตเนี่ย คือวิญญาณกับ รูป รูปขันธ์กับ นามขันธ์ ถ้าเราปรับแต่รูปขันธ์ นามขันธ์ก็จะเป็นทุกข์ได้อีก นั้นการปรับตัวเนี่ย จึงปรับที่รูปขันธ์และนามขันธ์ ปรับให้มันเหมาะสมให้มันสมดุล ร่างกายนี้ก็ จัดหาสิ่งที่พอ บรรเทาทุกข์ โดยที่ไม่เกินความจำเป็น พื้นฐานหรือเกินตามความเป็นจริงเกินไป ถ้าเป็นส่วนเกินปุ๊บมันจะเป็นการสะสมกองกิเลส จะเป็นไปเพื่อ สะสม ไม่ได้เป็นไปเพื่อสะสาง ไม่ได้เป็นไปเพื่อคลายกำหนัดแต่จะเป็นไปเพื่อความยินดี ใช่ไหมถ้า เราให้กายมากเกินไป นอนมากเกินไป กินมากเกินไป สบายมากเกินไป นะพูดมากเกินไปอย่างเงี้ย หรือทำอะไรที่มันเกินความพอดีของมัน มันจะกลายเป็นกิเลสทันที ความพอดีมันจะเลยเถิดไปสู่จิตใจ ส่วนเกินของกายนี้จะเลยเข้าสู่จิตใจ จิตใจก็ รับเต็มๆเสพความ อารมณ์ที่มันดีๆนะที่มัน มากับรูปรสกลิ่นเสียงหรือดินน้ำไฟลมนั่นแหละ มันจะแปรเปลี่ยนเป็นความพอใจและไม่พอใจ ในรูปทั้งหลาย นะอันมีรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพารมณ์ที่มันดีๆมัน น่า รักน่าใคร่น่าพอใจน่ายินดี แล้วก็ไปเสพซ่องกับมัน แล้วก็เกิดความพอใจฉันทะ นะ มีความฉันทราคะนะมีความกำหนัดยินดีมีความเพลิดเพลิน นะมีนันทิก่อขึ้นมา ก็เป็นเครื่องร้อยรัดมัดใจของเรา นะติดกับอารมณ์ นะอารมณ์ที่มันน่ารักน่าใคร่เนี่ยเขาเรียกว่าอิทธารมณ์เนี่ย ทำให้เกิดเป็น ตัณหาอุปาทาน นะความอยากให้มันอยู่กับเรานานๆอยากให้มันเป็นอย่างเงี้ยอยากให้มีภาวะอย่างนี้เกิดกับเราดีๆนะแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นตามมา พอมีความยึดก็เกิดภพเกิดชาติ นะพอเกิดภพเกิดชาติก็เกิด ชรามรณะ นะความแก่แล้วความตายแล้วก็ความทุกข์อีก ระหว่างที่มันจะแก่จะตายนั่นน่ะ เต็มไปหมดเลย จะต้องเจอ สภาพที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจจะต้อง ผิดหวัง มีหวังก็ผิดหวัง มีอะไรก็ต้องสูญเสียอันนั้นได้อะไรมาก็ต้องจากอันนั้นไป อยู่อย่างนี้ร่ำไปร่ำไปร่ำไป นะเพราะไฟแห่งกองกิเลส ที่มันเกินความจำเป็นนะส่วนเกินของร่างกายเข้าสู่จิตใจเยอะเกินไป ก็พัฒนาเป็นไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ นะคอยเผาผลาญ จิตใจต่อไป จิตใจก็เป็น ตกอยู่เป็น เครื่องรับ ภาระในการ บริหารกิเลส นะถ้าเราไม่มีสติมีความรู้สึกตัวไม่มีปัญญาเข้าประกอบ ไฟเหล่านี้ก็จะเป็นพิษ toxic นะเป็นพิษทางใจตกค้าง นะจิตใจก็เศร้าหมองจิตใจก็ หม่นหมอง นะเป็นจิตใจที่ มีแต่ความทุกข์ ทุกข์เพราะไฟ ไฟคือยาพิษ นะที่เรา หลงเสพ หลงเสพ เครื่องที่มาเป็นเหยื่อล่อนะเป็น ความสุขเล็กๆน้อยๆทางโลกนะเป็นความยินดีพอใจ เป็นความหลงไหลในอารมณ์ หลงเสพหลงกินเข้าไป สุดท้ายก็เป็นมะเร็งใจ นะก็คือต้องติด นะ รักษาไม่หายเป็นโรคเรื้อรัง นะถ้าใจไม่ได้บำบัด ใจไม่มา เจริญสติไม่มาเจริญปัญญาเลยเนี่ย ชีวิต ส่วนที่มันเป็นด้านจิตใจเนี่ยเราก็จะบกพร่องทันที เราหาการดับทุกข์ให้กับกายอย่างเดียว แต่ด้านจิตใจแล้วเนี่ยเราไม่เคย แสวงหาความดับทุกข์ให้จิตใจเลย มีแต่เพิ่มทุกข์เพิ่มโทษให้กับมัน นะ นี่เป็นปัญหาของเราแหละ นะที่เราจะต้องมาบำบัดความทุกข์ทางใจ หรือป้องกันความทุกข์ทางใจ หรือรู้เท่ารู้ทัน นะหรือปล่อยวางในความทุกข์ทางใจเนี่ย เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้แล้วก็ เจริญให้มากทำให้มาก นะจนมันเป็นวัสีหรือเป็น ได้วิชาของมันนะวิชาดับทุกข์ นะพระพุทธเจ้าก็สอนวิชาดับทุกข์นี่แหละ ว่าโดยทุกข์และความดับทุกข์เท่านั้น ถ้าเราทำบ่อยๆบ่อยๆเนี่ย วิชานี้ก็จะเกิดแก่เรา เราไม่ได้ไปหาวิชาดับทุกข์จากการอ่านหนังสือ ทำฟังทำอะไร ข้างนอกหรอก แต่เราฝึกฝนตัวเอง ในสิ่งที่มีความทุกข์เกิดขึ้นเฉพาะหน้าของเรานี่แหละ ในสิ่งที่ เรามีนี่แหละคือมีกายมีใจมันก็ต้องมีทุกข์นี่แหละ ทุกข์มันเกิดที่กายทุกข์มันเกิดที่ใจ นะ เราจะเรียนรู้มันแล้วก็ปล่อยวางมันได้ยังไงนั่นเอง อันนี้เป็นวิถีของ จิตนะ หรือมรรคจิตต้องเดินจิตยังไง นะถึงจะเข้าไปรู้เรื่องทุกข์ เข้าไปรู้เรื่องเหตุ ของทุกข์ทั้งหลาย นะแล้วก็ จะวางทุกข์ได้ยังไงทุกข์มันดับไปได้ยังไงเราต้องเห็นทุกขั้นตอนของมัน จึงเป็นความรู้ที่ อาศัยแผนที่คือ คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะเมื่อเรารู้จักแผนที่แล้วเราก็ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองด้วยความเพียรด้วยขันติด้วยความอดทน นะเฝ้าดูสังเกตดู ด้วยสติด้วยปัญญา นะแล้วก็จะสามารถ นะเห็นตามที่พระพุทธเจ้าท่านสั่งสอนเนี่ยตามที่ผ่านมานะท่านเห็นแล้วเอามาบอกกล่าวให้พวกเราได้เข้าถึง นะให้รู้ตามเห็นตาม นะก็จะเป็นการเห็นธรรม เห็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิต คือเห็นความทุกข์ดับไป สิ้นไปจากจิตใจของเรา เป็นการเห็นอันประเสริฐ คือเห็นอริยสัจ 4 ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์และ ความดับทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นะแล้วก็ ความจริงอันประเสริฐคือ วิธีการปฏิบัติถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นแหละ อันนี้จึงได้เข้าชื่อว่าได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ได้ปฏิบัติธรรม นะพอ แก่ตนได้มีเป็นที่พึ่งที่เกาะได้ นี่แหละเขาเรียกว่า นะเป็นผู้ที่ไม่ประมาท เราดำเนินชีวิตมาเนี่ยเรา ประมาทหรือไม่ นะแต่เราสำเนียกอยู่ตลอดเวลามีสติมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มี ทำการทำความเพียรอยู่ตลอดเนี่ย เราจะเป็นผู้ที่อยู่อย่างไม่ประมาทในชีวิตนะ เอาละนะเช้าวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญในธรรมนะนำไปประพฤติปฏิบัติขัดเกลาให้เกิดความเพียรให้เกิด วิริยะความเพียรเกิดขันติบารมีให้เกิดปัญญาบารมี จนถึงที่สุดในกองแห่งทุกข์ได้ในชาติปัจจุบันนี้ทุกท่านทุกคนเทอญ